เฮ้ย ตกใจหมดเดือนดาว
คามดีใจไหมที่จะเจอเราอะ
ดีใจสิ
ใครเหรอคะพี่ไทย
ลูกน้องพี่เอง คุ้นหน้าบ้างไหม
สวัสดีครับ
<laughs> ไม่คุ้นเลยอะพี่ไทย
จำไม่ได้จริงดิ แบบว่าเป็นเพื่อนบ้านใกล้กัน พ่อแม่รู้จักกันเงี้ย
<laughs> ไม่อะ ตั้งแต่จำความได้เพื่อนบ้านก็มีแต่ผู้หญิงอะเราก็เพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้ตอนย่าเสียนี่แหละ
หรอ สงสัยโลกนี้คงไม่รู้จักกันเนาะ
ว่าแต่ใช่ลูกน้องจริงเปล่าพี่ไทย เห็นปกติไม่เคยพาใครมาบ้านนะ
เดี๋ยวเหอะเดือนดาว
ก็ช่วงนี้กระแสมันกำลังมาพี่ไทย เวลาเห็นผู้ชายที่น่ารักน่ารักสองคนอยู่ด้วยกันอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ อืม คู่จิ้น อะไรประมาณนี้แหละ
ไปกันใหญ่แล้ว
<laughs> เอ้า ป้า
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันนะลูกนะเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนะ
ไม่เป็นไรก็ได้ครับกะจะแวะมาทักทายเฉยๆ
อืมกินข้าวกันก่อนเถอะนี่ถ้าไม่กินกันเนี่ยป้าทำกับข้าวไว้เยอะแยะก็เหลือทิ้งตลอด
อืม ไปเถอะพี่ไทย พี่ก็รู้ว่าป้าไม่ยอมให้เรากลับไปง่ายหรอกน่าน่าน่าป้านะ
มามาลูกไป
แต่แต่แต่
กินข้าวกันนะลูกนะมามาเดี๋ยวป้าจัดให้นะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งกันก่อนนะเดี๋ยวป้าไปจัดการให้นะ
อร่อยมากเลยป้า มีป้าทำอาหารอร่อยขนาดนี้ได้ไงเนี่ย อื
อร่อยก็กินเยอะๆนะ
ม
ได้เลยครับ คุณป้ากินฟักหน่อยนะครับ เดี๋ยวนบช่วยตักแล้วกันนะครับ
จ้ะ
นี่เลยครับป้า
ขอบใจนะ
กินผักบวบสักนิดนึงนะครับ
นบมัวแต่ตักให้ป้า ดูท่าน่าจะเป็นคนที่กินคนสุดท้าย เพราะฉะนั้นต้องล้างจาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าจัดการเอง
เฮ้ยป้า
ถึงเดือนดาวไม่บอกอ่ะ เราก็อาสาจะขอล้างจานอยู่แล้ว
เห็นไหม
<laughs>
ถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวนบขออนุญาตล้างจานให้นะครับ
ได้ลูกได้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 ไม่มีปัญหานะล้างได้เลย <laughs> ขอบใจนะ
อืม ครับ
คาม มีอะไรหรือเปล่าลูก ทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้ล่ะ หืม
กระต่ายของคามมันจมน้ำครับแม่ คามจะว่ายลงไปช่วย แต่ว่าน้ำไหลแรงมากครับ คามช่วยกระต่ายไว้ไม่ได้ครับแม่ คามขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรเลยลูก หืม มันไม่ใช่ความผิดของลูกเลยนะ อืมเอางี้ไหม เดี๋ยวแม่เป่าคาถาให้ เนาะ โอมเพียง ขอให้ความทุกข์ของลูกชายแม่จงหายวับไปเลยนะ โอเคยัง <laughs> โอ้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรแม่กอดแม่กอดนะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะไม่ใช่ความผิดของลูกนะ ดีขึ้นไหม เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมแค่ คิดถึงแม่ของผมเฉยๆนะครับ พอดีว่าแม่ของผมเขาเสียไปหลายปีแล้ว
ป้าเสียใจ เรื่องแม่ของหนูด้วยนะ
อาจจะฟังดูบังเอิญนะครับ แต่ว่าป้าหน้าคล้ายแม่ของผมมากๆเลย ทุกครั้งที่ผมเห็นป้า ผมอดคิดถึงแม่ผมไม่ได้เลยครับ ทุกครั้งที่ผมเศร้า ท่านจะคอยปลอบผม แล้วผมก็จะค่อยๆดีขึ้น แต่ตอนนี้ผมไม่เหลือใครให้กอดแล้วล่ะครับ
ไม่ว่าจะเจออะไรมา ไม่เป็นไรนะลูกนะ ไม่เป็นไร โอม ขอให้ความทุกข์ที่มีทั้งหมด จงหายไปนะลูกนะ เพียง
คุณภูผาเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เรื่องที่ไอ้ไทยพูดวันนั้นน่ะ มันยิ่งทำให้ฉันรู้สึกเห็นภาพมากขึ้นเรื่อยๆอะ ในฝันนะ มันเป็นความรู้สึกที่แปลกมาก
แปลกยังไงครับ
มันรู้สึกเหมือน ถูกคนที่เราเชื่อใจหักหลังอะ
คุณภูผาอาจจะแค่คิดมากไปเองก็ได้นะครับ คุณภูผา คุณภูผา เฮ้ย คุณภูผาไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไร กูแค่อยากรู้ว่า ว่ามันเป็นใครอ่ะ เฮ้ย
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 โกดังลับคุ้มฟ้า ไม่มีทางที่คนทั่วไปจะเข้ามาได้ง่ายๆ แต่ทำไมมันถึงมาดักรอได้แบบนี้ครับ
มีคนใกล้ตัวอยากให้ฉันตายจริงๆ
แล้วแบบนี้คุณภูผาจะเอาไงต่อครับ
ไปสืบหาไหมหน่อย ว่าตอนนี้ไทยกับนพพรอยู่ที่ไหน ฉันอยากคุยกับสองคนนั้น
ได้ครับ
บันไดนะป้านะ
ค่อยๆก้าวนะครับ
อื้อ
อึ๊บนิดเดียวอ่า
อ่า ขอโทษทีนะคะชวนคุยซะดึกเลย
ไว้มาหาป้าใหม่นะนก
ได้เลยครับ ถ้างั้นนบขอตัวลาก่อนนะครับ
จ้ะไว้เจอกันนะ
ครับสวัสดีนะครับคุณป้า
จ้าจ้าจ้า
บ๊ายบายเดือนดาว
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะพี่ไทย
ไว้มากันใหม่นะ
ครับ
พี่ไทย พี่รีบไปไหนต่อหรือเปล่าครับ
ไม่อะทำไมเหรอ
ถ้างั้นตามผมมาก่อนได้ไหมผมอยากพาพี่ไปที่ที่หนึ่งอะ
เองจะให้ข้าหลับตาทำไม
จะถึงอยู่แล้วพี่ตามมาเถอะมาค่อยๆเดินนะครับระวังนะลืมตาได้ครับผมชอบแอบมาเดินเล่นที่นี่บ่อยๆอ่ะสวยไหมครับ
นี่เองพาข้ามาดูทำไม
ก็ตอบแทนที่พี่ช่วยดูแลผมไง พี่อุตส่าห์พาผมไปเจอแม่ ถึงจะไม่ใช่แม่ของโลกผมก็จริง แต่ว่าการได้กอดท่าน ทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ผมรู้นะ ว่าที่พี่แวะไปหาแม่ผมบ่อยๆ เพราะว่าพี่สนิทกับครามที่โลกนี้ใช่ไหม พอครามที่โลกนี้ตาย พี่ก็เลยมาช่วยดูแลแม่แทนคราม
ข้าก็ช่วยหมดแหละ ไม่ได้เกี่ยวว่าใครเป็นใคร
ยังไงผมก็ขอบคุณจริงๆนะครับ พี่เป็นคนที่น่ารักที่สุดคนหนึ่ง ที่ผมได้เจอเลย ดูสิ แก้มพี่ไทยเรืองแสงได้ น่ารักคูณสอง
พอได้แล้วนะ ดึกแล้ว กลับกันเถอะ
ครับ พี่ไทยรอด้วย